สวัสดีชาวเกมเศรษฐีทุกคนนะ วันนี้แอดมินก็มีคูปองมา แต่ฟังให้ดี ฟังตรงนี้ให้ดีก่อนนะ แอดมินจะบอกว่าวันนี้อาจจะเป็นคูปองวันสุดท้ายนะ เพราะว่าแอดมินไปเห็นในเพจมาแล้ว มันอาจจะเป็นคูปองวันสุดท้าย เพราะฉะนั้นก็ ใครที่รอคูปองสำหรับพรุ่งนี้ก็อาจถ้าไม่มีก็คงจะไม่มีแล้วนะ อาจจะนะ อ่าคูปองประจำวันนี้ก็คือ แท้งอะไรสักอย่างเนี่ย แอดมินก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษขนาดนั้นหรอก T H A N K S N K S F O R U L L นะครับ R A L L นะ อ่ากดไปเลย อ่ากดไปตามนี้แล้วกัน อ่าได้แล้วนะ แอดมินก็ไม่มีเพชรที่จะไปเปิดกับเขาหรอก เดี๋ยวแอดมินจะทิ้งไอ้นี่คูปองไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะ อีเวนท์ที่แล้วทำแอดมินจนมากเลย เฮ้ย ร้อยเพชรไหวเหรอ มันได้ไงเนี่ย โอ้โหโคตรโคตรดีอะถือว่าดีว่ะ ถือว่าดีนะ เข้าไปตอนนี้ก็ได้รับรางวัลร้อยเพชรเลยนะ เอาเป็นว่าแอดมินจะเปิดเลยแล้วกัน ฟังให้ดีนะ คูปองวันนี้อาจเป็นวันสุดท้าย แอดมินได้นี่อีกแล้ววะสำหรับใครที่อยากร่วมกิจกรรมก็ไปตามลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวแอดมินจะลงไว้ให้ และอีกอย่างที่สำคัญก็คือ ใครยังไม่ได้กดติดตามช่องแอดมินก็ฝากด้วยละกัน เจ็ดสิบห้าเพชร โอเคอยู่สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เอ้ยไม่ใช่คลิปหน้าดิเดี๋ยวจะอัปเดตอีเวนต์อีกครั้งหนึ่งนะ บ๊ายบาย